สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมมาใส่ขนุนด้วยกันนะครับ เมื่อเราตัดขนุนอ่อนมาแล้วเราก็จะ มาใส่ถุงนะครับ ขนุนอ่อนของเราจะไซส์ไซส์ที่เราจะนำเอาไปขายก็จะมีไซส์ประมาณ หกเจ็ด ลูกหนึ่งถุงนะครับ หกเจ็ด ลูกหนึ่งถุง หนึ่งถุงก็จะมีประมาณสิบโลครับ เราก็ใส่กันเลยครับ มาเลือกแล้วก็ชั่งครับ ให้ได้สิบโลครับ กะละมังที่เราบรรจุมีขนาดสองขีดนะครับ เราก็ชั่งไปครับ สิบโลสองขีดนะครับ เมื่อชั่งได้แล้วเราก็ใส่ถุงเลยนะครับผม ถุงที่เราใส่ก็เป็นถุงเบอร์ ยี่สิบแปดนะครับ ใส่ไปเลยครับ การใส่ชั้นแรกเราก็จะเอาขั้วขึ้นนะครับ พอเต็มข้างชั้นแรกแล้วเราก็จะเอาใส่ชั้นที่สองโดยการ ใส่เอาขั้วคว่ำลงนะครับ เมื่อเต็มถุงเราก็มัดเลย นี่คือนี่คือวิธีการ ใส่แล้วก็ มัดถุงขนุนนะครับ อันนี้เป็นขนุนเขื่องนะครับ ขนุนเขื่องก็คือขนุนใหญ่ไอ้ขนุน ที่มันใหญ่กว่าไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กจะเล็กกว่านี้ มีเป็นประมาณสิบกว่าลูกนะครับ หนึ่งถุง เราก็คัดเลยใส่ แล้วก็หยิบใส่ลูกพอประมาณนะครับ ใส่ไปจนกว่าจะได้สิบกิโลครับ สิบกิโลสองขีดนะครับ เมื่อได้สิบกิโลสองขีดเราก็ใส่ถุง นี่ก็จะเป็นวิธีการเอาไปขายของเราของของบ้านเรานะครับ โดยราคาก็จะขึ้นตามช่วงฤดูกาลนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วราคาก็จะอยู่ในเรท ถุงละ แปดสิบถึงสองร้อย ตลอดทั้งปีนะครับ ตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย ช่วงที่ราคาถุงละสองร้อยก็จะเป็นช่วงที่มันราคาสูงที่สุด แต่ก็จะ ขายได้ไม่ไม่ไม่นานเป็นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ลงมา โดยราคาเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณร้อย เฉลี่ยทั้งปีแล้วก็จะประมาณร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ ช่วงช่วง ช่วงขึ้นสูงสูงสุดก็คือประมาณสองร้อยนะครับ ช่วงต่ำเราก็ประมาณ แปดสิบนะครับ ก็คือโลละแปดบาทถึงโลละ ยี่สิบบาทนะครับ ตลอดทั้งปีก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะประมาณ สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลนะครับ ถ้าเฉลี่ยทั้งปีนะครับผม อันนี้เป็นไซส์ จะว่าไซส์อะไรไซส์กลางก็แล้วกันนะครับนี่เป็นไซส์กลาง นะครับ เลือกขนุนเขื่อง ถ้าเป็นขนุนเล็กก็จะลูกเล็กกว่านี้นะครับเราก็จะมัดใส่ถุงนะครับตามออเดอร์ที่เราได้รับนะครับเมื่อเรารับออเดอร์แล้วเราก็จะไปตัดที่สวนมานะครับ ไปตัดที่สวนเสร็จแล้วก็นำมาทำความสะอาดตกแต่งแล้วก็ชั่งเพื่อใส่ถุงนะครับรอเอาไปส่งลูกค้านะครับผม นี่ ขนุนก็จะขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ เนื่องจากว่ามีการ บริโภคขนุนตลอดทั้งปีนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบริโภคในลักษณะของขนุนอ่อนนะครับ เอาไปต้มเพื่อ ผัดเพื่อ เอาไปประกอบอาหารนะครับต้มผัดแกงทอดนะครับมาทำได้หลายอย่างหลายเมนูเลยครับขนุน แต่ละเมนูก็เป็นเมนูที่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับผม เราก็ชั่งไปครับวันนี้น่าจะมีออเดอร์อยู่ประมาณ สิบกว่าถุงนะครับสิบกว่าถุงก็ ร้อยกว่ากิโลนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ได้ตลอดปีนะครับ แต่ถ้าเราทำให้ขนุนออกในช่วงที่ราคามันสูงได้ก็เป็นถือว่าเป็น ทำให้เราขายได้ราคาที่ดีนะครับ เราก็พยายามจะทำให้ขนุนได้ ขายในช่วงที่มันราคาขึ้นราคาสูงนะครับผม เนื่องจากว่า มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งปีนะครับ สังเกตนะครับวิธีการใส่ก็คือเอาขั้วหันขึ้นนะครับ ด้านล่างจะใส่ได้ประมาณสามลูกนะครับแล้วลูกต่อไปก็จะใส่เป็นชั้นที่สองนะครับโดยหันขั้ว ลงไปด้านล่างครับ ประกบกันนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ลูกนะครับไซส์นี้ หกเจ็ด ลูกนะครับเมื่อเต็มถุงแล้วเราก็ มัดนะครับมัดก็มัดธรรมดาครับมัดเป็นหูสองฝั่งแล้วก็มัดเงื่อนธรรมดานะครับ นี่แหละครับผม ในการใส่ขนุนแล้วก็เพื่อจำหน่ายนะครับตามออเดอร์ เราสามารถขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับช่วงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ย่านหรือ ช่วงของราคาก็อยู่ที่ประมาณ โลละกิโลละแปดบาทถึงกิโลละยี่สิบบาทก็อาจจะมีบางทีนะครับถึงกิโลละยี่สิบห้าบาทแต่เป็นเวลาช่วงสั้นๆนะครับ ช่วงที่ขนุนขาดตลาดอะไรแบบนี้ก็จะมีอยู่แป๊บ สัปดาห์สองสัปดาห์อะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ขนุน แล้วก็นำไปจำหน่ายนะครับ เอามานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ จากกันไปครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูการใส่ไปพลางๆเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตาชั่งของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนุนไซส์ใหญ่แล้วนะครับนี่ ไซส์เครื่อง สิบโลนะครับ พร้อม กระมังอีกสองขีดนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็มารวมกันไว้นี่ครับ เตรียมเอาขนขึ้นรถเพื่อไปส่ง ลูกค้าที่สั่งเราไว้นะครับผม อันนี้ก็คือขนุนนะครับ มีออเดอร์ตลอดทั้งปีนะครับผม นี่แหละครับ ขนุนครับ สร้างรายได้ตลอดปีครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ